เดี๋ยวผมจะพามาดูการแก้ปัญหาของน้ำประปามีสนิมเหล็ก และก็หินปูนของบ้านสวนหลังนี้นะครับ ทางเราก็กำลังเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยการติดระบบกรองน้ำสองถัง ถังแรกก็จะเป็นกรองแมงกานีสบวกคาร์บอน ส่วนถังที่สองก็จะเป็นสารกรองเรซินเดี๋ยวจะพามาดูว่ามีวิธีการติดตั้งอย่างไรนะฮะ ตอนนี้ช่างกำลังเซตหัวควบคุมถังกรองอยู่ เพราะว่า เป็นถังกรองระบบล้างสารกรองอัตโนมัตินะฮะ ในตัวของถังกรองเรซิน ก็จะสามารถดูดเกลือแล้วก็ฟื้นฟูสภาพได้ตามเวลาที่ตั้งไว้นะ ที่เห็นนี่คือถังกรองฮะสองใบนะฮะ แล้วก็นี่เป็นถังพักน้ำขนาด หนึ่งพัน ลิตรนะ แล้วก็นี่ก็เป็นปั๊มจ่ายน้ำ ตรงนี้จะเป็นถังน้ำเกลือ ที่นี่มีปัญหาเรื่องน้ำประปาไหลเบา ก็เลย ติดชุดกรองเอาไว้ในตำแหน่งที่กรองน้ำก่อนเข้าบ้านนะฮะ ก็คือน้ำประปาจะมาพักเข้าในถังลูกนี้ก่อน แล้วก็จะมีปั๊มน้ำอัตโนมัติดึงน้ำประปาเนี่ยผ่านเข้าชุดกรองนะครับ แล้วก็จ่ายเข้าบ้านโดยตรงนะฮะ คือถ้าน้ำประปาไหลเบาเนี่ย เราจะต้องติดถังกรองในลักษณะนี้นะครับ ไม่งั้นอ่าแล้วถ้าเกิดเราใช้ถังกรองที่เป็นถังกรองเรซินด้วย มันจะมีขั้นตอนอยู่ขั้นตอนก็คือการดูดเกลือ ซึ่งจะต้องใช้แรงดันค่อนข้างสูงอยู่ มันถึงจะดูดเกลือขึ้นไปล้างสารกรองได้นะฮะ ฉะนั้นถ้าน้ำประปาไหลเบาจะต้องติดถังกรอง ในลักษณะนี้นะครับ ถังกรองลูกแรกคือจะเป็นแมงกานีสบวกคาร์บอนนะฮะ จะเป็นแบบแมนนวลนะฮะ สามารถที่จะเนี่ยฮะโยกล้าง ทำความสะอาดได้แบบง่ายๆนะฮะ แบบนี้อันนี้เรียกว่า backwash นะครับ อันนี้ fast rinse นะครับ แล้วก็ใช้งานปกติ แบบนี้นะ ส่วนเรซิน มันต้องใช้เวลาในการล้างสารกรอง เป็นชั่วโมงนะฮะ ก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นระบบอัตโนมัติ ก็จะทำให้สะดวกสบายนะฮะ ก็ตั้งเวลาเอาไว้ฮะ ว่าจะ เจ็ด วันล้างหรือ สิบ วันล้าง ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้งานและปริมาณหินปูนที่มีอยู่ในน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น ระบบท่อ นะฮะ แบบนี้ ลักษณะการติดตั้งนะ ก็จะมีวาล์วบายพาส มีเช็ควาล์ว อะไรพวกนี้สำหรับที่จะเปิดน้ำเข้าไปใช้ในกรณีที่ไฟดับ ก็จะสามารถที่จะนำน้ำ ประปาจ่ายเข้าไปในบ้านโดยตรงได้ โดยที่เราไม่ต้องมาเปิดวาล์วนะฮะ โอเค ลักษณะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าท่านไหนมีปัญหาในลักษณะนี้ สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ บริษัทบ้านเครื่องกรอง สวัสดีครับ